สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้ผมก็ได้มาเล่น Lost Saga กับพี่โบ๊ท Steep Family แล้วก็ Wizard First และ Prame นะครับปะไปเล่นกันเลย
วันนี้ครับ part นี้เราจะมาลงดันกันใช่ไหมทุกคน
อืม
level master ด้วย
มา
มา
เออมา
เล่นครั้งแรกก็ master กันเลยนะเว้ย
เออ
โหดไปละมึง
ลุยลุยลุย
เอาตัวไหนดีวะเนี่ยอืม
เกมเล่นเกมบ่อยมากเลือกได้เหรอ
ผมผมมีอะผมมีผมได้ของมาผมเป็นกัปตันฮุก
โดน ไม่มีของหายเลย
การีน่าช่วยสนับสนุนด้วยนะครับผม
ใช่
อ้าวทำไงวะ
เอาพี่โบ๊ทมาดิทำอะไรอ่ะ
อ้าววิ่งวิ่งวิ่ง
เกมนี้เกมนี้ไม่ใช้เมาส์
ไม่ใช่เมาส์ใช้แป้น
เออใช้ปาก
ใช้ปาก
จุบ
อุ้ย
ทุย
เมาส์
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพังไอ้แท่นไฟวันนี้ เนี่ยแม่งเขาที่แล้ว
เออไฟมันน่ารำคาญอ่ะ
เขาที่แล้วตายบนไฟไฟอ่ะอืมว้าเรานี่เรามากับเพื่อนเว้ยเราไม่ตายเออกูมากับเพื่อน
ไม่ตาย
แน่นอน
เออกูมากับเพื่อน
นี่นี่นี่
อย่างไวอ่ะอย่างไวอ่ะ
เออ เออ เออเออ part นี้มา
โอ้ยหมีหมี
เฮ้ยหมี
กับเพื่อน
หมี
part นี้มากับเพื่อนไม่กลัว
หมีหนูอยู่ไหนเฮ้ยชุด
อ๋อตอนที่แล้วตายเยอะ
อ้าวเก็บไงวะ
part
เฮ้ยเก็บ
เก็บตัว
นี้มากับ
ของไงวะ
A กดตัว A เก็บ
อ๋อโอเค
ไปใกล้แล้วเก็บ
part นี้มา
กระโดดใช่ไหม
เออ part นี้มากับพวก part นี้เรามีพวก part นี้เรามีพวก
ลิง
part นี้เรามีพวก
พี่บอกว่าต้องไม่เอ่อจัดการไอ้ที่ปล่อยปล่อยออกมาก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่กลัวอะไรแล้ว
รอด้วย
ปะ ปะ กัปตันฮุกมัน
จัดการที่มันปล่อยปล่อยมอนออกมาก่อนนะ
ดูดีว่ะ มันปล่อยระเบิดได้ด้วยอ่ะ
เออ ตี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 ให้เข็ด
ตีหมู
โอ
ทำไมถึงมา
เฮ้ยไปตีตัวนั้นก่อนดีกว่าตัวเล็ก
้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวเล็ก
ทำทำไมถึงมาสายทำไมถึงมาสาย
โอ้ยอย่ามาสาย
ตัวเอส ดี ทำอะไรได้วะ
ทำไมถึงมาสาย
ระเบิดอ๋อ
อุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ยเวลหกแล้วเวลหกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
นี่ก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เอดีเอดีเฮด
เล่นไงวะ
ตัว เอ ดี เอส
เป่าแต่เป่าแต่วู้
เสร็จแล้วว้าว
มันว่ะ ไอ้ไอ้
ตบแม่งเลย
เดี๋ยวถ้ามันตายมัน
มากับพวกมากับพวกเว้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มากับพวก
หมูมันชอบพุ่ง
มากับพวกเออมา
นั่นอะไรวะ
อ้าว
กับพวก
จบแล้วนี่
ยัง
ยังมีอีกมีอีก
มีเรื่อยๆ
อ๋อ
แมปแมปอยู่ข้างบนขวา
ที่ดูดูแบบดิดูแบบข้างบนดิ
มีอีกเอ้ย
พี่
เฮ้ย แล้วเลือด
มัน พี่มันขับเรามันขับว่าขี้ขี้
ขี้ขี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อตกนก
แล้วเลือดมันน้อยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตายเกิดใหม่ได้
เต่า
อ๋อตายเกิดใหม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่นี่นี่มาพังอันนี้ก่อนพังอันนี้ก่อน
หมวกอัศวิน
เฮ้ยไปไปไปเชื่อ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 เปรมเชื่อเปรมเชื่อเปรม
ทำไมได้วะ มันพุ่งได้นี่หว่า
เฮ้ยแล้วครับพี่ใครเอาปีกมาจากไหนวะ
เฮ้ยกระโดดโอ้โคตรสูงเลย
ครับ ชอบพังบอม ตี
เจี๊ยก
ตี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 ป้อมตีป้อม
ฟันใครใครสลบวะ
ตี
ผม
นี่เนี่ย
เฮ้ยเปรมมีเต่าด้วยเต่าทำไม่ได้วะ
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเย้อุ้ย
อุ้ย
หาเต่าคือสัตว์เลี้ยง
อ๋อมีสัตว์เลี้ยงด้วย
เออ
อ่าโอเค
อุ้ยอุ้ยหมูอีหมูป่าเนี่ย
หมูมันเอิดว่ะแม่งโอ้ย
แล้ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
สามัคคีคือพลังนะฮะหรือว่าหมาหมู่นั่นเอง
ใช่
<laughs> หมาหมู
เอาเลย
พี่
หมาหมู่ชัด
เกือบเกือบหล่อแล้วเกือบคำนี้ไม่ใช่คำนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ปอแปะปอแปะเออโอ้ยกระเด็นระเบิด
หัวหมูแล้วโอ้ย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 
ตูม อ่า
อ๋อมี skill ด้วย
พอตายปุ๊บแก้ผ้าเลย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเพื่อนแก้ผ้าแล้วเว้ย มาเก็บของเพื่อนเก็บของเพื่อน
กล้าเลย
ดูดูนิสัยเขา
เก็บของเพื่อน
โอ้
<laughs> ดูนิสัยครับ
โอ้ย
ย
เฮ้ยเพื่อนแก้ผ้าแล้วเก็บของเฮ้ยเก็บของอ้า
เลิกโรบินฮูดดีกว่า
เห็นดิ
ไป
แล้วมันฮิวยังไงวะเนี่ย
หิวไม่ได้ก็ลองเกิดใหม่
เดี๋ยวมันจะเกิดมาที่เดิมต้องต้องวิ่งมา
อ๋อ อ่ะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะ
ใช่
นี่แน่ จุบจุบจุบ
โอ้
ผมยิงระยะไกลโอ้ยโอ้ย
ไม่ จะตายแล้ว
โอ้ยเจ็บ
ตายแล้ว จ้าว้า
ยิง
เอา
จวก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 
ตาย
ออกแล้วจ้า
ตายว่ะเฮ้ย
ทำไมไม่ยอมยิงธนูวะเออชาร์จเอ้ยชาร์จธนูได้ด้วยอะ
กดกดค้างกดค้างกดค้าง
ปิ้ว ปิ้ว
ถ้าเป็นพวกของพวกยิงอ่ะพี่ลองกดค้างมันจะยิง
ตัว
ยิงเออ
โอ้โหเกิด เกิดเข้าใจเลย
เฮ้ยโดนอะไรวะ มีอะไรอ่ะเอ้ยปล่อยพลังไม่ได้อ่ะมันหอใบ เอ ดี เออ
บัตรอาด
มีสปริงด้วยเหรอยิงแปม
อันนี้เราใช้จอยกันอยู่นะฮะ
ใช่
ก็ เกมนี้ support จอย
โอ้
อ๋อ
แน่นอน
ผมไม่ใช้จอย <laughs> เลย
เกมเกมนี้ครับ
มันไม่ถนัด
อุ้ยหู
จอยจอยเล่นได้ ครับเกมนี้ครับ จอยเล่นได้
แล้วเราพวกเราก็มาจอยกันนี่เอง
อืม
ใช่ไหม
โอ้ย
ตอนนี้เลเวลสิบเก้าแล้ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ออกแนว MOBA นิดหน่อยนะฮะว่ามัน
โมบ้าไม่โมบา
MOBA ก็ MOBA ไง MOBA ก็ได้
เป็นบ้าเป็นบ้า
โมบา
โอ้ยบ้า
ชุด
เฮ้ยปีกอะไรมาเนี่ยเฮ้ยปีกอะไรเนี่ย
ชุดโอ้ชุด ชุดอะไรวะ
ปีกอะไรเนี่ย
กระโปรง บิน
อ่ะของ
บินได้ด้วยเว้ย
ได้ไงอ่ะ
ป้าของผมเป็นกระโปรงอยู่แล้วของผมเป็นตัวผู้หญิงไง
อ๋อ ปลาโบก
แทงให้แทงให้แทงให้
โบกแม่งเลยเร็วยี่ห้านี่หว่า เอออ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยกระโหลกมา อะไรวะ
มามา
หมูมาละมาอีกแล้วหมูโอ้ยอยากจะบ้าตาย
เฮ้ยตัวนี้มัน เบื่อเบื่อไอหมูหมูอุดหมูอุดอุด
หมู มัน มันน่ารำคาญกว่าพวกบอสเนี่ย
เออหมูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเลือดเก็บเก็บน้ำยาชูกำลัง
โอ้ย ชาร์จชาร์จแป๊บ โอ้ย
อุ้ยหลับ
อุ้ยติดพิษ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 
ชาร์จ อืมอืมอืม เออเนี่ยพิษใช่ป่ะเนี่ย สีเขียว
อ๋ออ๋อหมูโอ้หมูอ๋อ
โอ้
ๆโอ้
ยโอ้ยแรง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 
ยโอ้ยโอ้ยยิงแม่งเลย
ตีตีหัวหน้าก่อนตีเออต้นไม้แตกแล้ว
เปลี่ยง เรียบร้อยไอ้นี่อะไรอ่ะ
ตีหมูตีหมู
อะไรอยู่ข้างหลังวะเนี่ยของอะไร
เบบีปีได้วะ
ปีอะไรวะผีเสื้อ
โอ้โหโคตร
เฮ้ยตัว เอ เอส ดี ปล่อยได้มาลองดูดิ
ฟันไฟฟันไฟฟันไฟถ้าไม่ตาย
เปลี่ยงอะไรเป็นเมฆ
กดใช้ skill ได้ด้วยนะ
แค่เนี้ยเป็นเมฆ
ฮะ
ผมเป็นเมฆเมื่อกี้
ไม่ไหวอ่ะ
เอ เอส ดี เป็นเมฆ
นี่
สลบ โอ้ย โอ้ย
อืมนี่เนี่ย
พังป๊อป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 
ดื่ม
เรียบร้อย
เออ
พังป๊อปพังป๊อปพังป๊อปป๊อป
ยิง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 
ยิง ตัว เอ เอสทำอะไรได้วะ
เฮ้ยปีกอ่าได้ปีกได้ปีก
บอสแล้วบอส บอสบอสแล้วพี่บอสบอสแล้ว
ผมได้อะไรวะเนี่ย ได้ลูกข่างเหรอ
อ่ะนี่บอสแล้วเหรอ
ลูกข่างไหนวะโอ้ปล่อยอย่างนั้น
บอสแล้ว
มึงไววะ
แต่บอสยากนะ
เรา เออบอสมันเติมเลือดได้ใช่ไหม
โดดตัวอะไรวะ
พี่บอสถ้ามันถ้าถ้ามันมีแบบต้นไม้อยู่ข้างๆไงให้รีบทำลายนะเพราะว่ามัน
ใช่ เพราะมันจะฮิลบอสได้
โอ้ยโอ
อุ้ย
้ย
อุ้ยแต่บอสวะ แต่ความเป็นบอสของมันวะ อุ้ยที่บอสเหรอเนี่ยอ๋อบอสต้นไม้
ต้องทำลายตัวเล็กด้วยนะ
บอสอยู่ตรงกลางไง
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ธรรมดาเนี่ย เมฆ เมฆอะไรเนี่ย หลบเหรอ
โอ้ยโอ้โห skill แม่งแรงมากเลย
อ๋อ นี่หลบ
เออโอ้โห
โอ้เออ
โอ้พวกเราเป็นฮีโร่
เฮ้ยนั่นมันโอ้ยโอ้ย
ระวังโอ้โห
อ่าเออ
โดนจับ โอ้ย บ่อยแม่งอืม
มันมีพุ่งไหมเนี่ย
ไม่มันจะอยู่กับใครตลอด
ดู ดูไอตัวนั่นนะ อะไรวะ
ตายอีกแล้ว
ของแล้วเนี่ย
อ๋อเออ
กลาง ตาย
จับดาบ
เออเออ
ว่ะ
อ้าวโรบินฮูดตี จับดาบไม่ได้นี่หว่า สุดยอด โอ้ย ตาย อ้า
แหม <laughs> ไป
เปรมรอด
วิ่งมาเป็นเพื่อน
เปรมวิ่ง มันบินหนีได้ด้วย เพราะปืนเปรมอ่ะ มัน มันยิงมันมันดีว่ะ
ซื้อฮีโร่ด้วยเหรอตอนนี้มีฮีโร่เท่าไหร่อ่ะ
อ่าโอเค
ขี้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 
แต่มีเงินไม่พอครับ
มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก
ต้องเก็บเงินซื้อฮีโร่
เอา
ปั๊บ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 
อะไรดีวะ เอา
part
โอ้ย
ไอ
หนึ่งกี่
โอ้ย
ตัว
นาทีนะ
โอ้ยโอ้ย
Take One Master ดีกว่า ไปแล้ว
ตึ๊บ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 
ไปเวลา
ตุ๊ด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 
ตอนนี้เราเล่นไปแล้วเจ็ดนาทีนะครับ ลุยเราคือนักรบของ Lost Saga เว้ย
อืม
เออ
แน่นอนมาสปาร์ตันเอาไม่ใช่อะ
คนละเรื่องแล้ว
เอาเหรอ เรามีแค่สี่ใช่ไหมไม่ใช่สามร้อยนะ
อ้อ อ้อ
มีสามร้อยผมว่าสามสิบวิก็เสร็จแล้ว
อู้ยมันวิ่งโอ้มันตาม
มาแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ทุกคนไม่อยู่มันเพิ่มเลือดอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ข้ามหมูก่อน
อย่าเออนี่ไงฆ่าต้นไม้ตัวเล็กๆเนี่ยมาฆ่าเร็ว
อย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่าเพิ่มเลือด
มันจะเพิ่มเลือดได้
อย่าขี้โกงอย่าเพิ่มเลือดอย่าขี้โกง
ตบละ
อย่าขี้โกงให้ช่วยตี
ตายหมดยังวะ เออ ตายหมดแล้ว
ดูอยู่ดู
เออ เออ
เกมนี้ครับเขาบอกว่าเหมาะสำหรับการกดมั่วครับ
ปบแปะ กดมั่ว
เออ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 
โดนล็อกคอโดนล็อกคอ
กระทืบแป้นนี่เลย เอ เอสดี อ่ะเอาแม่งมั่วให้หมดอ่ะ
เออเออ เออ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 
ถ้าอะไรออกมาก็ไม่รู้ เอ้ยก้อนหิน โอ้ย
ไปกลัวไปกลัวฟันเรื่อยๆจะตายแล้ว
อ่า
ต้องรอดูไอ้ต้นไม้นะ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้ต้นไม้เล็กๆอ่ะ อุ้ยอุ้ย เลือดเลือดลด โอ้ย ตาย
อ้าว
อ๋
โอ้ชิต
เอาละเปรม
อชีต
เอาแล้วถ้าอ๋อแล้วถ้าต้นไม้มันออกมาเรา
เปรม ต้นไม้ หิวเต็มแน่
อ๋อ
ตายกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ สามตัว
อ้า
คิวเต็มนี่เราคิวเต็มนี่เราจะกดเปรมมาก
อ้า
อ้าว
อ๋อ
เปมเปมเปมวิกัน
เปรมซวยเฉยเลย
อีกวิเดียวเปมอีกสามวิเปมหนีก่อน
หนีก่อนหนีก่อน
อ๋อ ไม่ตายยังไม่ตาย
โหไม่กี่วิแล้วเนี่ย ต้นไม้ออกมายังยังไม่มาโอเค
ยังยัง
รีบไปเลย
อ่าโอเค
มา
รีบไปด่วน
พีออกเกิดละโอเคมาละ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
รีบไปด่วนเลยอย่าแม่งหิวเดี๋ยวนาน
เออ
ไอ
มาแล้วจ้า อุ้ยเป็นฮิวแล้วอะ
เออ ครึ่งหลอดเนี่ย
ไอ้พวกเราต้องเข้าพร้อมกันเราต้องเข้าพร้อมกัน
ใช่
อืมแล้วก็ตายพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหมือนในแกะหมุนติ้วติ้วติ้วตายหามเลย
<laughs>
พี่พวกเราต้องสามัคคีกันเว้ย
สามัคคี
ใช่ไหม ไปไหนก็ต้องไปพร้อมกันนะตายก็ต้องตายพร้อมกัน
ใช่ตายตายพร้อมกัน
ห้องสามัคคีกดปุ่มมั่ว
เราเกิด เราเกิดชาติใดชาติหนึ่งพี่เราต้องตายด้วยกัน
เดี๋ยวดิ
เออ
มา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 
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลิงน่ารำคาญว่ะอุ้ย
เฮ้ยมันฮิวว่ะ โอ้โหมาถึง
บังอาจอุ้ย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 มาถึงก็เสียเลือดเลย
ปอแปะปอแปะปอแปะโอ้กระเด็น
มาถึงมันก็จับ โอ้โห
อ๋อ
อืม
โอ้โหโอ้โหกระเด็น
เฮ้ยอะไรหลดอะไรร่วงวะน่ะ
นี่ระดับ master เลยเนี่ย
พุ่งชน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 โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยอ้าวหูไม่ตายเร็วยังไงวะ
ทางบอสมันตีถ้าถ้าเลือดน้อยอะทีเดียวก็ตายละ
กูเพิ่งเดิน
โอ้โห
กูเพิ่งเดินมากูเพิ่งเดินมากันกูเพิ่งเดินโอ้ยโอ้ย
นี่นะครับโหมด master เย็ดเค
เราว่างมาตีต้นไม้ก็ได้วะ
โอ้ โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ย
อ๋อ
ตายยังไงยัง
มีอีกต้นหนึ่งไม่บอยอีกต้นหนึ่งทางซ้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครก็ได้เปรมไปตีมันหน่อย
อ่าโอเคเปลี่ยนตัวได้ละ
หิว
เออตีได้ปะ
ไม่ไม่ไม่มันไอ้นี่ไปแล้วมันมันมันหายไปแล้วหายไปแล้ว
เลือดไงวะ
อ้าวแสดงว่าฮิวแล้วเลย
โอ้ย
โอเคผมเกิดละ
เอ้า ไปแล้ว
กัปตันฮกไป
อ้าวตายเฉย
เก็บเก็บเก็บของเก็บของ
เฮ้ยตัวฮิวมาแล้ว
ฆ่าเร็ว ฆ่ามั
สไลด์ดอนยังไงโอ้
น
อ๋อ โดนจับแก้ว
จะตายแล้ว
ระหว่างที่เพื่อนผมก็สู้ครับก็ส่วนผมก็เดิน
ตอนนี้ เปรม เจ็ดเลเวลเจ็ดสิบแปดละ
โอ้ย
ต้องมาช่วยลงกันตีอ่ะ
เดิน ต้องสามัคคี
ฮึบ
เออเออสามัคคีคือพลังสามัคคีคือพลังสามัคคีคือพลังเออพลังกูหายไปแล้ว
ตอนนี้ไม่มีคนสามัคคีแล้วนะ
แม่ง
<laughs> ตายหมดเลย
มันโซโล่เออมันบอสก็เบิ่มเบื่อเนี่ยครึ่งลอยแล้ว
เมื่อกี้มันจะตายแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเพิ่มเลือดไงต้องฆ่าต้นไม้เล็กๆไงพุ่มไม้สักอย่าง
ผมบอกแล้วต้องเข้าพร้อมกัน
โอเคโอเคโอเคมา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 
ฮิวให้ยังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนบีบคอตายแล้วโอ้ย
มาเลยไหม
เอ้ยเล่นจบนี่จะได้ได้ของป่ะเปรม
มันก็มีสุ่มของตอนท้ายอ่ะแล้วก็
อ๋
อ๋อ
ถ้า
อ
ถ้ามี quest อาจจะเสร็จด้วย
ซุ่มของซุ่มของ หมูอีกแล้วโอ้ยพระเจ้าอย่าอย่าอย่ามายุ่งโอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ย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 ปล่อยปล่อยฉันโอ้ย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 เกือบแล้วเกือบ จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเร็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 ว ตายแล้วสิเออ
ตายแล้วตายแล้วนั่นไง
เอ็ก พี ห้าร้อย
งอ
เปโซห้าร้อย Forest Spirit ห้าชิ้น
งอ ชนะเกมด้วย เฮ้ยมาเรื่องของกัน
ไหน ผมได้อะไรบ้างเนี่ยโห
พี่ผมกดไม่ได้อ่ะมันเป็นลูกไอ้นั่นบั๊กอยู่อ่ะ
อย่ามาต้องส่งให้อย่ามาส่งให้
ไอ้ ไอ้การกระตุ้นอ่ะ
นี่ไงโอ้ผมได้กล้อง
ได้หัวใจ
โอ
สองกล้องเลย้อะ
ของผมได้แล้ววะห้าสิบชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ไง สองกล่องเลยเว้ย
และนั่นนะครับก็คือ Lost Saga กับพี่โบ Steep Family แล้วก็ Wizard First และ Prame นะครับ ก็เล่นไปแค่ด่านเดียวนะครับ ก็ ก็สนุกดี ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมชื่อ Nopee แล้วผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้นะครับ พี่เอา